We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
two hearts running wild.
น่าจะไม่มี
Now the morning is the afternoon.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู๊ดปั้ง ChannelTH นะครับผม หลังจากที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ไม่รู้
<laughs>
แต่ก็เพชรบุรีแหละ
ก็ไม่ เออ
ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนาน
มาก
นาน มากนะ นานมากเลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงเลย ลงแต่น้องแมวนะครับผม
สำหรับการท่องเที่ยวเนาะ
ก็เลย คลิปนี้ก็เลยมายิงตรงกับเพชรบุรีเลย มาเพื่อเล่นน้ำทะเลครับผม ตอนนั้นมาครั้งที่แล้วนั้น4 ปีที่แล้ว 4 ปีที่แล้วเนี่ย
เราเที่ยวทะเลเมื่อ4 ปีที่แล้วทุกคนอันนี้คือโอ้โหในรอบ4
เนอ
ปีที่เรามาทุกคนโอ้โหคิดถึงทะเลมากเลย
นานจัด อ่ะ
นานมาก
อันนี้ก็ขับมาครึ่งทางจอดปั๊มไหนไม่รู้เหมือนกันแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ หิว
อืม
อากาศดีด้วยเนี่ยน่านอนมากดูดิ
จะง่วง
ลมเย็นลมเย็นเลย
ง่วงตลอดทางเลยทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อนี่ป่ะ
ไปเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ชะอำทุกคน
เพื่อเป็นการเสียเวลา เนอ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะเข้าหาดชะอำครับผมมีที่หนึ่งจะแวะนะ
ไป
เป็นวัดอะไรวะ
อ๋อเออ วัด ถ้ำอะไรนะวัดถ้ำ
เดี๋ยวแป๊บๆดูแป๊บนึง
รู้แล้ววัดถ้ำแจ้ง
วัด
เชื่อ
ใช่เหรอ
ถ้ำแจงครับพี่
เขาเลย เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออเอิม
ใช่เชื่อเขา
ได้เราดูต้องดูให้ดีเดี๋ยวให้ข้อมูลคุณผู้ชมผิดก็ได้เอา
ก็บอกว่าวัดถ้ำแจงมั่วจริงๆ
ก่อนเข้าทุกคนอันนี้เราอุตส่าห์ออกมาสายแล้วนะแต่คือก็ถึงไวอะ
โอเค มาถึงไวเกินก็เลย
ถึงไวทุกรอบถึงไวทุกรอบเลยอุตส่าห์มาสายแล้วนะแบบ
ยืน ถึงไวก็เลยยืนรอยืนเล่นไปก่อน
เออ อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์
โอเค เนี่ยผ่านหมดแล้ว
<laughs> อุตส่าห์แบบ
ก่อนเข้าหาดชะอำนะครับผมเดี๋ยวจะ
รีบ
แวะเข้าไปไหว้ที่ชื่อวัดก็คือวัดถ้ำแจ้งก็คือก่อนถึงทางเข้า
มึงก็ยังแจ้งอยู่อีกบ้าบอ
ชะอำเลยนะ ที่มันจะมีทางแยกเข้าอำเภอชะอำอะครับผมนะ
ที่ตรงนั้นเราก็ไม่เคยไปนะทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเนาะว่ามันเป็นยังไง
อยู่ขาไปพอดี แย่งกันพูดครับสนุกสนานเลย
เอาแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราก็แย่งกันพูดทุกวัน
ก็คือเดี๋ยวแวะเข้าไปไหว้องค์พ่อปู่พญานาคเนาะครับผม
เดี๋ยวไปถ่ายมาให้ดูว่าทุกคนว่าสวยไหมเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
ก็ ก่อนเข้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง เอา 9ไลค์พอ
9 ไลค์ เอา9 ไลค์พอทุกคน
ไม่เยอะนะเอาขอ9 ไลค์พอ
มันเป็นเลขสวยขอ9 ไลค์ก็พอทุกคนช่วยๆกันหน่อยนะทุกคน
ขอ9ไลค์แล้วช่วยกด Subscribe กดไลค์นะครับผมนะถ้าถูกใจกดแชร์ไปแล้วผมนะไปเชิญรับชมครับผมอาจจะงงๆหน่อยนะ
เพราะชีวิตเรางง
นั่นแหละ
<laughs> ไม่ใช่
ในคลิปนี้ก็จะอยู่กับช่วงหยอดปุกเที่ยวนะครับผมเป็นคลิปเป็นทริป2 วัน 1 คืนนะครับแต่ผมจะมัดรวมมาอยู่ใน EP เดียวเลยนะครับผมนะไม่มี EP 1 EP 2 ครับตอนเดียวจบนะเราจะไปแวะวัดถ้ำแจ้งก่อนเข้าหาดชะอำนะครับ
วัดถ้ำแจงครับพี่
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำทะเลกันให้ชุ่มฉ่ำปอดไปเลยนะ ห่างหายไปนานตั้ง4 ปีนะมัน
เดี๋ยวแช่2 ชั่วโมงเลยทุกคน
ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้ กี่นาทีกี่ชั่วโมงเดี๋ยวรู้ เอาให้เขียวเลยมึง
Two hearts running wild, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
นะจุดแรกในทริปนี้นะครับผมวัดถ้ำแจ้งนะฮะ
ถึงตอนนี้ก็ยังแจ้งอยู่อีก
คนเข้าเยอะนะ ไม่รู้เหมือนกัน มาทุกคนถึงแล้ว ไม่ปิดไม่ปิดดูไปเลยนี่เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราไป ไหว้องค์พระปู่กัน ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวหาร่มจอดก่อนแป๊บ นี่อยู่นี่กัน นะครับ ครับผม โอ้โหทาง ไม่เคยมาเนี่ย จะเคยมาได้ไง4 ปีที่แล้ว <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป บูชา เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนเลยนะครับอันดับแรก
เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะทุกคน
แก๊งใหญ่มาแก๊งใหญ่มาออกมาก่อนเดี๋ยวมาได้ยินเสียงผม <laughs> ลั่นๆทุกคันนะครับทุกคน สวยนะวะอลังการมากเลยผมไม่เคยมานะ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะแพนให้ดู
มาที่ผม แพนโอ้ย เกือบหงายหัวแตกแล้วไหมล่ะ
<laughs> ลื่นอ่ะ
เอาไหม เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู
เอาลงมา
3 2
สวยมากทุกคน
แงบ ดูสิ
ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตระการตา
คือตัวจริงอะองค์ใหญ่มากเลยนะแต่จริงๆในรูปอะองค์เล็ก
สถานที่นี้คือวัดถ้ำแจ้งนะครับผม
วัดถ้ำแจงไม่ใช่วัดถ้ำแจ้งนะจ๊ะมันอ่านผิดตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ชื่อแกยาวมากนะ
จำไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นเดี๋
ผมก็ขอเรียกองค์พระปู่พญานาคราชแล้วกันนะครับ
ยวขึ้นให้ฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวผมแปะชื่อองค์พระปู่ให้นะ ไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนกัน
รู้สึกคนนะ
ทุกวัน
อันนี้ไปเขียนชื่อตรงนู้น
เขียนชื่อนามสกุลลง ผ้าแดงนะครับเดี๋ยวเราไปผูกตรงหน้าองค์พ่อปู่กัน คนเยอะครับทุกคนคนเยอะ หาโต๊ะนู่นริมนู่นนะริมนู่นนะ โอเคได้โต๊ะละ ขออนุญาตเขียนแป๊บนะครับ โอเคครับผม
ไหว้เสร็จแล้วนะทุกคน
เราไหว้องค์พ่อปู่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปผูก
ไปผูกด้ายแดงผูกผ้าแดงกันไม่ใช่ด้ายแดงผูกผ้าแดงกันนะ
ผ้าแดงกัน ผ้าแดง นี่ นี่
โอ้ใหญ่มากทุกคนสวยงามมาก
เต็มเลย
เหมือนวัดที่จังหวัดมุกดาหารทุกคนเคยเห็นไหม
ใช่เปล่า วัดป่าภูโนรมมันนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมพูดถูกไหมเนี่ย
ที่ เหมือนกันเลยอ่ะมุกดาหารปะ
น่าจะมุกดาหารน่าจะ
ใช่ไหมจำไม่ได้ทุกคน
ก็น่าจะนะถ้าผิดขออภัยครับผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ที่มันเหมือนอ่ะ
อ๋อ ไม่เถอะ นี่ไงพาน ถ้าต่อไปถ้างวดต่อไปผมถูกรางวัลผมจะกลับมาถวายพาน
เดี๋ยวมาถวายพานยักษ์เลยพานใหญ่สุด
นะครับ นี่ไงถ้าต่อไปผมถูกนะอยากจะได้เห็นคลิปนี้อีกนะครับ ผมจะมาถวายบายสี จำผมไว้นะถ้าผมถูกผมจะมาถวายบายสีชุดใหญ่นะครับ สาธุ ไม่รู้นะไม่เคยมาเหมือนกัน ทาง นี่ทางไปลอดท้ององค์พ่อปู่นี่ไม่เธอนี่ไปเลย นี่ครับผมทางไปลอดท้องอีผมอ่านให้ฟังนะชื่อองค์พ่อปู่นะ องค์พ่อปู่พญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราชนะครับนี่ยาวมาก เห็นไหม รอช่องที่หนึ่ง สาธุ โอ้ ช่องที่หนึ่งมาแล้วอันนี้ช่องที่สอง การเงินมั่นคงการงานมั่นคงสาธุสองสาม
นะมะทะ
มะทะ ทะ
ประสบ
ประสบทรัพย์โชคชัยมีชัยชนะทุกสิ่งสา ช่องที่4จะพระกาสความรักยั่งยืนสมหวังทุกประการ ช่องที่5พุทธสามิครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกเวลาสาธุ ช่องที่6นะมะอะอุสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ให้ครบให้ครบ นะชาลาติทรัพย์สมบัติทองไหลมาเร็ว ช่องที่ นะโมพุทธายะ กิจการเดี๋ยวลุงเดี๋ยวจะสาธุ ช่องสุดท้ายครับช่องที่9ครับผม ติทุลาโภนิรัน ตะตัง โอเคครับผมเดี๋ยว วัดถ้ำแจ้งอยู่ผมจะขอปิดอยู่เท่านี้นะครับผมจะเดินทางไปหาดชะอำต่อนะครับ
วัดถ้ำแจงครับพี่
นี่ แวะมารับชมความสวยงามขององค์พ่อปู่นะครับผมถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้นะครับก่อนถึงหาดชะอำนิดเดียวเองนะครับสวยงามมากอลังการยิ่งใหญ่นะครับ ต้องร่มอ่ะต้องใช้ร่มแล้วตอนนี้ เที่ยงตรงนะครับผม ไปหาดต่อ เรียบร้อยจำนะถ้าผมถูกนะผมจะมาถวายบายศรีนะครับทุกคนจำไว้นะวันนี้18นะวันนี้ คืองวดต่อไปผมถูกมาผมจะมาถวายบายศรีชุดใหญ่ สาธุ ไปทุกคน ไปต่อไปต่อ ร้อนมาก เจอแก๊งใหญ่ไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ นี่เลย เนี่ย ถึงทางเข้าหาดชะอำแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะอำเภอชะอำนะ ใกล้กันนิดเดียวเอง ไอ4 ปีที่แล้วเราก็มาอยู่แต่คือเราก็ไม่เคยแวะวัดตะกี้นะเป็นวัดใหม่นะซึ่งตอนเนี้ยยังไม่มีโบสถ์เลยนะครับโบสถ์ยังไม่เสร็จกำลังขึ้นเสากันอยู่เลยนะ <laughs> ถ้าผมถูกหวยรางวัลใหญ่นะองค์พ่อปู่นะผมจะมาช่วยบริจาคเงินสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ <laughs> สาธุทุกคนสาธุ
พยานที่
คลิปนี้เป็นพยานนะว่าเรามาถ้าผมถูกผมจะกลับมาอีกนะ ถวายซองเลยทุกคน สาธุไปเลยเราอะ <laughs>
Two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best.
ถึงแล้ว คลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคนนะเป็น EP เดียวมัดรวมกันเลยนะไม่มี 1 2 นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของหยอดปุกเที่ยวอยู่นะครับใน EP นี้นะครับผม EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ
พี่ครับ พี่พอดีผมทำที่พักห้องพักอยู่ผมขอฝากนามบัตรขึ้นไปครับพี่
ได้รับ
อันนี้ฟรีครับพี่พอดีผมทำที่พักเพิ่งทำห้องเสร็จกำลังกลับบ้านแล้วเห็นผ่านครับ
ครับ อ๋อครับผม
ห้องทะเลมีสระว่ายน้ำคืนละ600 บาทครับพี่สนใจก็ชมรีวิวโทรเบอร์ติดต่อได้เลยครับ
โอเคครับ
จองห้องไปเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเดี๋ยว อาจจะไปครับผม
ครับครับ
ครับผม ถึงแล้วทุกคนทะเล <laughs> คิดถึงทะเลไม่ได้มา4 ปีโอ้พระเจ้าจอร์จยอดมาก ให้ตายเถอะครับผม โอ้รถ โอ้โห โอ้ <laughs>
เยอะมากเลยนะเธอ
ผมน่าจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
ต่างจากคลิปที่เราพูดถึงจริงๆ
เนี่ยเธอหมวก ใบละ100ค่อยเดินมา ผมน่าจะอีกชั่วโมงนึงถึงที่พักนะถ้าการจราจรเป็นแบบนี้นะผมน่าจะอีก1 ชั่วโมงเห็นจะได้นะ ไปกลับก็เกือบ400 โลมันไม่ไกลเท่าไหร่ โอเคทุกคนถึงแล้ว ไหนวะชื่อเหมือน Magic House Hotel เห็นไหม เห็นแล้วเฮ้ย ไอ้4 ปีที่แล้วนะผมเคยนอนตรงห้องกระจกนี่ไง แต่กลางคืนผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเพราะมีเสียงรถค่อนข้างดังครับผมรอบนี้ผมจึงไปนอนข้างหลังแทนนะ เอาละทุกคนตอนนี้พวกเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
และกำลังจะเตรียมออกไปเล่นน้ำทะเลกันทุกคน
เเพราะว่า
<laughs> ดูชุดเรา
มาถึงประมาณ บ่ายโมงนิดๆตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้วกว่าๆนี่เท่าไหร่อะไม่รู้40มั้งบ่ายสองสี่สิบนิดๆนั่นแหละ
ก็น่าจะบ่าย 3แล้วแหละคิดว่า
ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปเล่นน้ำแล้วแล้วก็ไปเดินดูหาดกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง9ไลค์ ผมขอ9ไลค์พอนะครับ
อืม
ถูกใจ Subscribe แชร์ตามสะดวกเลยนะครับแค่นี้ก็ถือว่าได้สนับสนุนช่องพวกเราแล้วนะครับผม ไป ถึงเวลาแล้วไปลุยกันดีกว่า <laughs>
ตอนนี้เราก็อยู่
4 ปีไม่ได้มาโคตรนาน
ที่ชายหาดทะเลรูน
ที่นี่นะหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับผม นะเดินรอบ เอาเถอะ <laughs> มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเห็นแต่เงา
<laughs> นี่ดู โอ้โหคิดถึงจัดว่ะ
ทุกคนมันบรรยากาศ จะร้อนนะ
มันเหมือนจะร้อนแต่มันไม่ร้อนไง <laughs> มาดูจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะตอนนี้ ก็โต๊ะที่นั่งนี่ผมว่าก็เยอะนะเยอะกว่าวันที่ผมมา4 ปีที่แล้วนะมันก็นานแล้วอะ
ทุกคนไปยอดดูได้เลยนะ
มีบริการขี่ม้าน่าจะมีเพราะผมเห็นอยู่นะครับ
อ่า
มีล่ามขี่ม้ามีอาหารมีทุกอย่างมีนะครับผม3 ถุง 100 3 ถาด 100ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะ บริการเช่าห่วงยางมีหมดนะครับ แล้วก็มีอะไรนะเรียกนั่งโซฟานะครับผมกลางทะเลนู่นไม่ดูเห็นเปล่าผมซูมไม่ได้นะ
คือเราน่าจะไม่ไหว
ผมไม่เล่นวันนี้มาแค่แบบบางๆพอแบบบางๆบางๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ มาเสพติดบรรยากาศนะครับผมไหม
ใครกินเดือน
เดี๋ยวผมจะลงกันนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้แล้วนะเอากล้องไม่ได้เอากล้องลงไปในน้ำไม่ได้ <laughs> เอากล้องลงไปในน้ำไม่ได้พอดีเพิ่งไปซ่อมมามันพอมันแกะแล้วมันลงน้ำไม่ได้แล้ว ถ้าลงอีกทีที่พังบานเลยอะ เล่นน้ำกันด้วยทุกคน อุ้ย นี่ตัวนี้ลึกนี่หว่า เกือบขมำเลยกล้องตกนี่เสียตังค์อีกแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ได้ไปเล่นนานคิดถึงจังเลย นี่ประมาณหัวเข่านะครับผมไม่ลึกไม่ลึก ไม่รู้จะได้ยินไหมนะลมแรง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ไม่โดนไม่โดน สดชื่นสดชื่นจังเลย เนี่ยผมมัน EP นี้อยู่กับช่วง หยอดปุกเที่ยวนะครับผม EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ รู้สึกจะเมาคลื่นแล้วเวียนหัวยังไงไม่ได้ตอนนี้ คงเพลงเหมือนเรือจะล่มไงไม่รู้อ่ะ โอเคประมาณนี้นะทุกคน แม่สักเล็กอะไรวะ ตอนนี้เหมือนคนเมาเดินแล้วตอนนี้ผมอะ มันรู้สึกแบบเดินมันไม่มั่นคงไงก็ไม่รู้อ่ะ ดู เอาจริงคือ ผมอยากเอากล้องลงไปเล่นตรงนู้นนะแต่แบบว่ามันโดนน้ำไม่ได้แล้ว ถ้าโดนน้ำทีนี่พังครับไม่มีตังค์ซ่อมด้วย ล่าสุดนี้เพิ่งส่งซ่อมจอไปครับจอพังนะครับไปเกือบ 2,000 นะ ซ่อมแล้วโกโปรหาร้านซ่อมยากมาก โอเคเท่านี้นะผมก็คลิปนี้จะปิดไว้เท่านี้แหละก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ มาเล่นน้ำอย่างเดียวเลยวันนี้ พวกเราเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังมาดูผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนในการอยู่ตรงน้ำนี่นะ ขอสักชั่วโมงนึงแล้วกันนะไม่ได้มานานนะ ตอนนี้มือเปื่อยแล้วผมว่าพอแล้วล่ะ แล้วมาตั้งแต่ลงทะเลมาเล่นน้ำแต่บ่ายสาม นิดๆบ่าย 30อ่ะบ่าย 3:15 นาทีเลยแบบเนี้ยตอนนี้มัน4 โมงแล้ว
ตอนนี้มันหนาวมากรู้สึกว่า
ตอนเนี้ยจากเปียกได้ยืนตากลมจนแห้งหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ได้ยินเสียงผมป่ะนะลมมันแรงมากเลย ไปไปไปเดี๋ยวแบตหมด แค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเจออีกทีตอนเช้านะ
แล้วก็สวัสดีตอนเช้าวันที่ 19 กันด้วยนะครับผม ก็เป็นอันว่าจบทริปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปเที่ยวทะเลในครั้งนี้นะครับแล้วก็วัดถ้ำแจงนะครับผมขออภัยนะผมอ่านตอนแรกผมอ่านวัดถ้ำแจ้งผมขออภัยผมอ่านผิดนะครับจริงๆเรียกวัดถ้ำแจงนะครับผม
ขนาดอ่านก็ยังว่าแจ้งอยู่
อุตส่าห์แบบเปิดดูแล้วก็ยังอ่านผิดโอ้สุดยอดไปเลยช่องเรา โอเคครับผมก็ถึงเวลาสมควรแล้วอันนี้ก็ 9:30 แล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวเก็บของเดินทางกลับซึ่งก็เก็บเสร็จแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหม เก็บเสร็จแล้วอยากจะเดินทางกลับกันแล้วก็ถ้ายังไงเพื่อนๆดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกด Subscribe ช่องปู๊ดปั้ง Channel ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง9ไลค์ด้วยนะครับ9ไลค์พอนะ
แค่นั้นพอทุกคน
แค่นั้นพอครับผม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs>